สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีสมัครและการทำงานของแอปนี้นะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอปนี้มีวิธีการสมัครและการทำงานเป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ แอปนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับการหางานออนไลน์นะคะ แต่แอดจะพาสมาชิกมาทำในส่วนของกิจกรรมนั่นเองนะคะ กิจกรรมก็คือเชิญเพื่อน1คนนะคะ และทำการสมัครอนุมัติผ่านนะคะ เราจะได้รับ 100 บาทต่อคนนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ให้สมาชิกนะคะ กดที่ลิงก์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาเจอตรงนี้นะคะ จากนั้นให้สมาชิกทำการดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยนะคะใน Play Store นะ พอกดที่ลิงก์มันก็จะลิงก์ไปที่ Play Store ให้สมาชิกทำการ นะคะทำการเปิดแอปขึ้นมา จากนั้นก็ทำการ เปิดนะคะ เปิดแอปขึ้นมา ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะ จากนั้นให้สมาชิกกดคำว่าเริ่มนะคะ ก็กดลงทะเบียนนะคะ อันนี้แอดสมัครไปแล้วนะคะ มันก็เลยโชว์บัญชีของแอดขึ้นมานะคะ ให้สมาชิกนะคะ สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์นะคะ จากนั้นให้สมาชิกใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งรหัสผ่านนะคะ จากนั้นเราก็รอนะคะ รอทางแอปเขาส่งรหัส OTP มาให้เรานะ ถ้าเบอร์นั้นอยู่ในเครื่องมันก็จะเด้งให้เราแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ให้เราใส่อีเมลนะคะ ที่ใช้งานได้จริงนะ ตรงนี้ก็เป็น ชื่อของเรานะคะ ชื่อภาษาไทย นามสกุลนะคะ เลขบัตรประชาชนตรงนี้ไม่ต้องใส่นะคะ เว้นว่างไว้นะคะ ตรงนี้ก็มากดนะคะ กดวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ เมื่อใส่ข้อมูลถูกต้องแล้วก็กดตกลงนะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนของวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่นะคะ พอเรากดตำแหน่งปุ๊บมันจะขึ้นให้เราเปิดตำแหน่งนะคะ เราก็เปิดแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้พิกัดของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรานะคะต้องการทำงานแบบไหน เราอาจจะนะคะเราเลือกชักชวนจากเพื่อนนะคะก็ได้นะว่าเรารู้จักแอปนี้จากไหนนะคะ ก็ใช้คำว่า เลือกคำว่าชักชวนจากเพื่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นรหัสเชิญของแอดนะคะ รหัสเชิญเพื่อนนะคะก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นรหัสเชิญเพื่อนนะคะ รหัสเชิญเพื่อนของแอดนะคะก็คือ 755668 นะคะ สมาชิกคนไหนที่ใส่รหัสเชิญของแอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ ใส่ข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ครบถ้วนนะ จากนั้นเรากดคำว่าดำเนินการได้เลยนะคะ หลังจากใส่ข้อมูลครบหมดแล้วนะคะ จะขึ้นสีเขียวนะคะ แบบนี้เราก็กดดำเนินการต่อนะคะ จากนั้นเราก็เลือกนะคะว่าตำแหน่งที่เราต้องการ เราก็เลือกไปนะคะ เลือกอะไรก็ได้นะคะ เลือกไปเลยนะคะ ต้องการอะไรนะคะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็กดดำเนินการต่อนะคะ ก็เลือกเมืองนะคะ ตรงนี้ก็เลือกเมืองนะคะ เลือกจังหวัดที่เราอยู่นั่นเองนะคะ หลังจากเลือกจังหวัดแล้วก็เลือกเมืองเสร็จแล้วนะคะ ก็กดสร้างบัญชีได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่คำว่าหน้าแรกนะคะ กดไปที่รูปบ้านนะ จากนั้นให้สมาชิกกดอัพข้อมูลตรงนี้นะคะ กดอัพข้อมูลนะคะ จากนั้นให้เรานะคะ อัปโหลดรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ อัปโหลดนะคะ รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็กดเพิ่มภาพนะคะ จะเป็นภาพที่ถ่ายสดๆเลย หรือว่าจะเลือกจากอัลบั้มก็ได้นะคะ ก็ แอดภาพเข้าไปนะคะ แล้วก็กดบันทึกนะ ทำตามที่เขาบอกนะคะ จะมีอยู่ 3 ที่นะคะ ที่เราต้องทำ นะคะ ก็คือ อัปโหลดรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็อัปโหลดบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะคะ แค่นี้เองนะคะ ตั้งค่าอยู่ 3 ที่นะคะ เพื่อที่จะให้บัญชีของเราอนุมัตินะคะ ต้องเข้ากดอัปเดตข้อมูลตรงนี้นะคะ ส่วนการรับเงินนะคะ ก็ให้เราไปตั้งค่าก่อนนะคะ เราต้องผ่านอนุมัติตรงนี้ก่อนนะคะ ให้ขึ้นว่าอนุมัตินะ เราถึงเข้าไปตั้งค่าธนาคารของเรานะคะ ธนาคารรับเงินนะคะ แอปนี้นะคะ ถ้าเราแนะนำเพื่อน1คนนะคะ ถ้า เพื่อนที่เราแนะนำผ่านการอนุมัตินะคะ เราก็จะได้รับ 100 บาทต่อคนนะคะ เขาจะตัดยอดให้เรานะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ และเงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเราวันจันทร์นะคะ แอปนี้มีคนถอนเงินมาแล้วหลายคนนะคะ แต่ว่าแอดก็เพิ่งว่างที่จะทำคลิปให้สมาชิกนะคะ ได้ดูกันเนาะ แอดก็เพิ่งว่างนะคะ วันนี้ก็ ว่างนะคะ เป็นโอกาสดีเลยแอดก็เลยมาแนะนำแอปงานออนไลน์ที่สามารถทำฟรีนะคะ ไม่เสียเงินสักบาทนะ ทำฟรีนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาสมาชิกไปดูบัญชีที่ได้รับการอนุมัติแล้วนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นแอดพาสมาชิกไปตั้งค่าบัญชีธนาคารก่อนนะ ให้สมาชิกกดไปที่คำว่าประวัติส่วนตัวนะ จากนั้นก็ไปที่คำว่าการจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้นะคะ ข้อมูลธนาคารนะคะ ก็ตั้งค่าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เลือกธนาคารนะคะ ชื่อของเรานะคะ ให้ตรงกับที่เราสมัครแรกๆนะ เป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ก็เลขบัญชีธนาคารนะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ บัญชีนะคะ บัญชีที่ได้รับการอนุมัตินะคะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม จะขึ้นคำว่าอนุมัตินะคะ ตรงนี้ก็เป็น ID ของเรานะคะ รหัสเชิญของเราที่เราจะไปแนะนำเพื่อนนะคะ ก็ สมาชิกสามารถที่จะก๊อปลิงก์นะคะ ที่เป็นลิงก์โหลดในแอป Play Store ได้นะคะ แล้วก็วางรหัสเชิญของตัวเองนะคะ ตรงนี้รหัสเชิญเพื่อนของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนได้นะคะ การติดต่อแอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ไว้ใต้คลิปนะ สมาชิกคนไหนที่สนใจอยากจะทำงานนี้นะคะ ซึ่งมันทำฟรีแล้วก็มีคนถอนเงินมาแล้วนะคะ ก็สามารถนะคะดาวน์โหลดแอปได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ มีรหัสเชิญของแอดด้วยนะคะ หรือสมาชิกมีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก็ได้นะคะ สมาชิกคนไหนที่ใส่รหัสเชิญของแอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆในคลิปแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ การอนุมัตินะคะก็ไม่นานนะคะ บางคนก็รอ 1-2 ชั่วโมงนะคะ บางคนก็รอ 1 วันนะ แล้วแต่คิวนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ